เป็น D-Max นะครับ เปลี่ยนโช้ค4ต้นนะครับ พร้อมตั้งศูนย์นะครับ 6,900 บาทนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้จัดทรงมานะครับ เราย้ายแหนบให้ด้วยก็จะเป็น 9,900 บาทนะครับ มีโปรอยู่นะครับ รวมตั้งศูนย์ให้นะครับ ทรงก็เลือกได้นะครับ ถ้าเป็นยาง 60 ก็สูงกว่านี้นิดหน่อย อันนี้คันนี้เป็นยาง 55 นะครับ เดี๋ยวให้ดูโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ โช้คหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ดูยากนิดนึงนะครับ ราคารวมตั้งศูนย์ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูโช้คหลังกันครับ โช้คหลังก็ประมาณนี้นะครับ 4 ต้นนะครับ 6,900 รวมย้ายแหนบเป็น 9,900 นะครับ